สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูข้าวเจ้าหอมอรวีนะฮะ นี้เป็นฝั่งซ้ายนี่เป็นหอมอรวีนะครับ ฝั่งขวานี่คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ ก็อยากมาแจ้ง แจ้งข่าวทุกท่านเนาะท่านที่ติดตามหอมอรวีมาอยู่นี่นะครับ ปรากฏว่านะครับสิ่งที่พบเจอนะครับก็คืออย่างนี้ครับ ข้าวอรวีผมเกิดโรคเม็ดลายเม็ดด่างนะครับ รวมถึงดอกกระถินนะครับ เต็มเลย นะครับ ผมคงไม่สามารถนะครับทำการแบ่งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับทุกท่านได้นะฮะ นะครับ อยู่ฝั่งขวานี้ปกติดีนะครับน่านห้าเก้าผมเบอร์สิบแปดผม การดูแลในแปลงนี้เหมือนกันหมดทุกประการนะครับ ทั้งการให้ปุ๋ยทั้งการพ่นยาพ่นสารเคมีนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆนะฮะ แต่ว่าดูฝั่ง ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายคือหอมอรวีนะครับ เป็นข้าวเจ้านี่ครับ ดอกกระถินเลยนะฮะ ฝั่งขวานะครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับ ใสปิ๊ง อันนี้คือความแตกต่างของการต้านทานโรคนะครับ ของข้าวสองสายพันธุ์นี้เนาะนะครับข้าวเจ้าเขาก็จะออกแบบ คุณหนูนิดนึงนะฮะต้องดูแลประคบประหงมเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ นะครับ แต่ผมก็ทำตามมาตรฐานของผมเนาะ <laughs> แต่ว่า เออมันก็ทำให้เห็นทุกท่านเห็นประมาณนี้นะฮะนี่ครับ รวงใหญ่จริงนะครับ หอมอรวีสุดยอดจริงๆ ในเรื่องของรวง แต่ว่าการต้านทานโรคก็ นะครับ ยังต้องพัฒนาต่อไปเนาะนะครับ พัฒนาต่อไป อันนี้ผมไม่กล้าแบ่งนะครับ ผมไม่กล้าขายนะครับ ยกหอมอรวีนะครับข้าวเจ้าหอมอรวี ส่วนนี้เป็นข้าวปนที่ผมเก็บออกนะครับ เป็นข้าวที่ต้นสูงกว่าโดดีกว่าเพื่อนนะครับ ผมก็เก็บออก นะครับ มีตัวที่เป็นสีม่วงด้วยนะครับ นี่ครับ ปนมาจากคนขายคนก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ซื้อเม็ดมานะครับ ซื้อเม็ดมา มีข้าวสีม่วงติดมาด้วย ผมก็เก็บออกครับ วันนี้มาเก็บออกแต่ว่าแจ้งทุกท่านเนาะนะครับ เม็ดไม่ค่อยสวยนะครับ เม็ดไม่ค่อยสวย เม็ดลายเม็ดด่างค่อนข้างเยอะ ทั้งๆที่พ่นยาเชื้อราป้องกันทั้งระยะก่อนแทงช่อดอกออกรวง แล้วก็ หลังนะครับ หลังแทงหลังผสมเกสรเสร็จผมก็พ่นอีกรอบนึง นะครับ แต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่นะครับ เนี่ยใบธงเขาโค้งงอเนี่ยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าฝนตกครับ ฝนตกช่วงที่เขาออกดอกออกรวงนะครับ แล้วก็ เลยทำให้เชื้อราที่อยู่ด้านล่างนี้มัน เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นะครับ มันก็เลยทำให้ข้าวเรามีปัญหาเนาะเนี่ย ตายคอรวงเน่าคอรวงเลยก็มีนะครับนี่ครับ เม็ดลายเม็ดลายเม็ดลายเม็ดด่างเนาะ ยาที่ผมใช้ก็คืออะซอกซิโตบินกับคาซูก้าไมซินนะครับสองตัวหลักนะครับ ที่ใช้ในการดูแลแปลงข้าวนะครับ แต่ว่า นะครับน่านทากาเบอร์สิบแปดผมก็ <laughs> ถือว่าทนโรคครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถึงจะแปลงติดกันนะครับ แต่ไม่มีดอกกระถินให้เห็นสักสักรวงนะครับ ฝั่งนี้ก็ดอกกระถินยังเพียบเลย เอออันนี้ก็ ทำความเข้าใจทุกท่านเนาะนะครับข้าวเขายังยังอ่อนแอต่อโรคอยู่นะครับโดยเฉพาะเม็ดลายเม็ดด่างเนาะในช่วงโค้งสุดท้ายที่อากาศเย็นๆหน่อยความชื้นสูงๆหน่อยเนี่ยนะครับเชื้อเชื้อโรคเชื้อราพวกนี้จะมาเนาะ นะครับผมก็พยายามป้องกันเต็มที่ครับแต่ว่า ก็ได้เท่านี้นะฮะ <laughs> มาดู มาดูน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดผมครับ นะฮะ ก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ ก็โอเคครับก็แจ้งข่าวทุกท่านเนาะท่านที่ติดตามอยู่หอมอรวีนะครับผมอาจจะไม่ได้แบ่งหน้าเพจชัดเจนนะครับ นะฮะ เนี่ยรวงอ่ะดกจริงครับ แต่ว่าเรื่องต้านทานโรคเราต้องดูแลเป็นพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับสำหรับหอมอรวีครับผม